โอ้โห พี่น้องน้าเล็กพามาชม ทุ่งดอกหญ้าแสนสวยฮะ ที่ริมชายป่านะบริเวณคลองบางไผ่ดูสิฮะ สวยงามมากๆเลยฮะ เป็นดอกหญ้าที่เกิดขึ้นในคลองแห่งนี้นะ เนี่ย ได้เวลาเขาออกดอกแล้ว สวยงามมากๆนะ ยาวตลอดแนวของคลองเลยฮะนะ เนี่ย สวยงามสุดๆเลย ไม่ค่อยมีใครสังเกตเท่าไหร่แต่ว่าน้าเล็กชอบที่จะสังเกตเพราะความงามของธรรมชาติอย่างเงี้ย มันหาชมกันได้ยากนะ นี่ถือว่าเป็นวิวสวยๆนะที่น่าดูมากๆเลยนะ สวยจริงๆฮะ ดอกคล้ายๆกับ ดอกหญ้าที่ใช้ทำไม้กวาดนะแต่อันนี้ไม่ใช่นะ เนี่ยสวยงามจริงๆ